สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องสิมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันใหม่นะท่านผู้ชมนะเช้าวันใหม่เช้าวันนี้วันที่อะไรวันพุธ
วันพุธที่สิบ
ที่สิบเอ็ดมิถุนายน
เอ็ด
ท่านผู้ชม
ดีนะไม่สิบหกแหมรีบ
อะไรนะ
ดีนะไม่สิบหกรีบรีบ เมื่อเช้าตรวจลอตเตอรี่แล้วอ่ะ
จริงดิ
จริง
มิน่าล่ะท่านผู้ชมมีคนเอาลอตเตอรี่มาฝาก ฝากเสร็จแล้วก็มาทวงทวงแต่เช้านะทวงแต่เช้าไอ้เราก็อ๋อเหรอเออเออเขา
เช็คเลขไงจะได้ดูแบบตื่นเต้นว่าเอ้ยตอนเย็นมันออกเปล่า
อ่า อ่าอ่า แต่มาแต่หมอเพิ่งรู้ว่ามีคนเข้าใจว่าวันนี้วันที่สิบหก
<laughs> วันนี้วันที่อะไรอะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบเอ็ด อีกตั้งห้าวัน
โอ้ยยาวเลย <laughs> ไปแล้ว รีบ
เออ
หนูรีบหนูรีบ
ติด
ค่ะ
ปกติหนูไม่ซื้อไง
ใช่
เออปกติไม่ซื้อ
แล้วรอบนี้หนูไปวัดมาหนูซื้อมาสองใบไงเออหนูรีบ ค่ะ
นะ
ขำขันอืม
เออ
ก็เชียร์ให้ถูกด้วยแล้วกันนะคะ
เออเขาซื้อเสร็จนะท่านผู้ชมแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ่ออะไรนะ
ฮะ
หกล้านค่ะหกล้าน
สิบสองล้าน
เอาสิบสองล้านอ๋อคู่หนึ่งสิบสองล้าน
สองใบ <laughs> สองใบคุณหมอมาลดของหนูดิ
อืมอืม เออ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 คู่หนึ่งคู่หนึ่งฮะเออเออ
คู่หนึ่งอ่า
สิบสองล้านนะ
ใช่ใช่
เออเออเออนะเราก็นะเออเออเออว่าตามว่าว่าไงก็ว่าตามกันเผื่อมันจะมีดวงได้หนึ่งในล้าน
วาย
เอาหนึ่งในล้านฉบับไง
อ่าโอเคค่ะหนึ่งในล้านเหรอ
เออ ก็
หนึ่งในล้านเลยเหรอ
เออ ก็ขอให้ทุกท่านเอ่อ ถูกกันบ้างเออ
อืมดีนะที่ใช้คำว่าถูกกันบ้างใช้คำว่าถูกกันทุกคนนี่เราคงพลาดแล้วล่ะ
เออถ้าบอกถูกกันทุกคนมันจะมีใครถูกรางวัลที่หนึ่งกันเยอะขนาดนั้นเราสิมา
ใช่นั่นนะสิแม่
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เลย
นะ ก็เรียกว่าท่านผู้ชมนะในช่วงเวลานี้มันใกล้แล้วนะ
อืม
สิบเอ็ดมิถุนา วันนี้สิบเอ็ดมิถุนา พรุ่งนี้ สิบสองมิถุนา
ค่ะทำไมคะ
สิบสองอ้าวสิบสองมิถุนากรรมการแพทยสภา
อ๋อแล้วก็สิบสามคุณทักษิณ
อ่าสิบสามคุณทักษิณสิบสี่ เจ บี ซี
อืม
เออใกล้แล้วไง ใกล้แล้วไงเลยมีข่าวนี้ออกมาหรือเปล่า
อืม
หมอแอร์
ทำไมอ่ะ
หมอมานั่งคิดนะท่านผู้ชม นั่งคิดนั่งดูเอ๊ะทำไมช่วงนี้ นะที่ปรึกษาเอ๊ะเขาเป็นที่ปรึกษาไหมหรือว่าเขาเป็นอะไรนะคณะคณะกรรมการของทางกระทรวงสาธารณสุขหรือ ท่านชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้ ตอนนี้โอ้โห ออกมาที่บอกจับเรื่องการ ขายอัลพาโซแลมของคุณหมอผู้หญิงท่านหนึ่ง หมอแอร์
ค่ะ
ทำไมถึงออกมาช่วงนี้
ช่วงก่อนหน้ามีการ
ทั้งนั้นที่เขาซื้อมาสามปีแล้ว
ซื้อมาสามปีแล้วทำไมเพิ่งจับได้ช่วงนี้เหรอ
ใช่ ใช่
อย่าให้พูดนะ
และซื้อใครซื้อใครซื้ออย
อย่าให้พูดนะถ้าเป็นภาษาซิมาก็ ที่ผ่านมาอาจจะแบบ
เขาเขาทำเพื่อยกตัวอย่างให้ดูหรือเปล่าหมอกำลังคิดว่าเขากำลังทำเอ่อทำตัวอย่างให้ดูหรือเปล่าว่าคนแบบนี้สิควรจะถูกพักใบอนุญาต
ปิดตาหลับตาข้างเดียวอืม รู้เห็นเป็นใจกับเขาใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ถ้าถ้าคุณทำงานแล้วคุณไม่รู้ว่าคนแบบไหนควรจะโดนหรือไม่ควรจะโดนคุณดูตัวอย่างนี้ซะประมาณนี้ไหม
ไม่ใช่ว่า มี อืม เออประมาณนั้นแหละ
อ๋ออันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผิดของจริง
อืม
อยู่มาตั้งนานทำไมจับไม่ได้เนี่ยพอผมเข้ามาพอมีเรื่องผมก็เนี่ยเจอเนี่ยมีคนรายงานขึ้นมาจับได้ทันที
อืม
หลักทงหลักฐานเส้นทางการเงินและอย่างเส้นทางการเงินก็ไม่ได้มีความซับซ้อนโอนเข้าบัญชีแล้วก็โอนออกอย่างรวดเร็วแล้วใครมันจะบ้าซื้ออัลปราโซแลมแปดสิบล้านบาท
ใช่ เออไปมาเขาบอกไม่ใช่แปดสิบล้านนะเงินที่หมุนโคจรอยู่นะ <laughs> หมุนโคจรรอบตัวเราเนี่ยท่านผู้ชมที่มันไม่ได้เข้ากระเป๋าเราอะนะ
ค่ะ มากกว่านั้นอีกเหรอคะ
สี่ร้อยล้าน
โอ้โห
สี่ร้อยล้านท่านผู้ชม นะซึ่งก็เห็นแล้วก็เฮ้ยยอดเงินเยอะขนาดนี้เนี่ยอย.ที่ผ่านมาไม่รู้ได้ไง
อร่อยกันอยู่หรือเปล่า
เออ แล้วกำลังคิดอยู่อีกนะท่านผู้ชมโอ้นี่จินตนาการนี่ถ้าเกิดเอ่อ นี่ยืมยืมสีมามาแป๊บหนึ่งนะ
ยืมอะไรคะ
ยืมความมโน
ว่า
นะ
ให้ยืมให้ยืมแป๊บหนึ่ง ว่า
เอ๊ะเขามีความเกี่ยวข้องกับคนภายในหรือเปล่า หมอแอร์นะพูดถึงหมอแอร์นะ
ถ้าไม่มีคนรู้เห็นเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมที่ว่าจะอยู่รอดปลอดภัยมาถึงสามปีคุณหมอกำลังจะหมายความอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช้ชื่อตัวเองโอน
เออ
ใช้ชื่อตัวเองโอนออกใช้ชื่อบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วมา
เออ
ซื้อยา
เออ
โดยที่ผ่านมาไม่มีใครจับได้แปลว่าช่างชะล่าใจยิ่งนักหรือไม่อย่างนั้นก็แปลว่าอะไรต้องมีแบ็คดี
คืออย่างซีมาเนี่ย คืออย่างซีมาเนี่ยก็มีความสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าเปิดคลินิกความงามอัลปราโซแลมเนี่ยมันต้องใช้ปริมาณมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม อืม
ต่อเคสเมื่อวานนี้ก็ต้องคิดคำนวณกับคุณหมอซึ่งเป็นหมอนะฮะว่าควรจะใช้ประมาณเท่าไหร่คิดไปคิดมายังไงมันก็ไม่ได้ยอดนั้นอ่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวอัลพาโซแลมเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยใช้กันในในคลินิกนะท่านผู้ชม
อ่าเหรอคะ
อัลพาโซแลมเนี่ยนะเขามันเป็นยานอนหลับ
อืม
นะเป็นยาคลายวิตกกังวล เขาไม่เอามาใช้กันเพราะมันเป็นยาเสพติดประเภทสอง โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะ sedate หรือว่าเขาจะให้คนไข้นี่ก็จริงอ่ะเอ่อส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบกรณีเคสผ่าตัดนะท่านผู้ชมนะ เขาก็จะเป็นฉีดยาเอามันออกฤทธิ์ไวออกฤทธิ์สั้นแล้วก็มักจะต้องมี ไม่หมอก็เป็นพยาบาลดมยา
ค่ะ
นะ อยู่ในอยู่ในหัตถการนั้นด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใครก็ได้ หมอคนไหนก็ได้
อืม
เอ่ออ่ะกินกินไป เดี๋ยวก็หลับเองอ่ะเดี๋ยวก็ลืม
จะได้ทำจมูกได้
เอ่อจะได้ทำจมูกได้จะได้ทำหน้าอกได้จะได้ทำดูดไขมงไขมันได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ตื่นมาอึมเลย
เออเออไม่ใช่นะ
ค่ะ
ไม่ใช่นะเพราะยาตัวอัลพาโซแลมเนี่ยท่านผู้ชมมันออกฤทธิ์นาน
อืม
ออกฤทธิ์นาน สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงใครจะอยากให้คนไข้เราหลับไป สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงเรา
ค่ะน่าวิตกกังวลนะ
เออผ่าตัดเนี่ยท่านผู้ชมใช้ระยะเวลาอย่างมากก็ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
อ่ะคลอดลูกคลอดลูกใช้เวลากี่ชั่วโมงแต่แต่กว่าความงามก็ไม่มีคลอดลูกอยู่แล้วเนี่ย
เออ
ผ่านมผ่านมใช้เวลากี่ชั่วโมง
ผ่าผ่านมเหรอผ่านมเนี่ยมันขึ้นกับฝีมือ
ค่ะ
นะ พูดพูดนมออก I love TikTok ได้ไม่โดนตัด
นมวัว
<laughs> ผ่าหน้าอก
นมวัว
เออนมวัว
นี่ตรงเกินไปบางที TikTok ตามเราไม่ทัน
เออนะ ผ่าหน้าอกท่านผู้ชมใช้เวลาประมาณไม่เกินสองชั่วโมง
ค่ะไม่เกินสองชั่วโมง
ไม่เกินสองชั่วโมงโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเคสใหม่นะ
อ่า
ต้องบอกอย่างนี้นะถ้าเป็นเคสใหม่ไม่เกินสองชั่วโมง
อืม เลาะง่ายไม่ต้องมาหาอะไรแปลกปลอม
เออ ไม่ต้องมานั่งตัดไอ้พังผืด
ค่ะ
อ่าไม่ต้องเอาของเก่าออกอ่าของใหม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยเลาะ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 อะไรอย่างเงี้ยนะหรือต้องมานั่งแก้ไข
อืม อืม
เอ่อขอโทษนะท่านผู้ชมนะ บางที่ชี้โดชี้เดไปคนละด้านคนละด้านอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นต้องมานั่งแก้ไข
ค่ะ
อืม
<laughs> นมนมแยก
เออเออเออมันมีมันมี
เหรอคะ
พวก
ไม่เห็นเป็นเรื่องตลกไปได้ค่ะก็ไม่เคยทำเนาะเราก็เห็นเป็นเรื่องตลกไง
เอา ก็ก็ถูกแล้วนะท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
เขาบอกถึงบอกว่าจงพอใจในสิ่งที่เรามีเถอะ
อืม
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านผู้ชม ใช้ระยะเวลาจริงๆอ่ะไม่เกิน สี่ถึงห้า ชั่วโมง ดังนั้นผ่าตัดใหญ่อ่ะยังไงเขาก็ไม่ค่อยใช้การเอาผ้าโซแลมอ่ะ
อืม
อ่ะถ้าสมมุติว่าคิดในแง่ดี
ค่ะ
เขามาใช้อ่าในคลินิกความงามจริง ถ้ามาใช้ในคลินิกความงามจริงนะท่านผู้ชมนะ อ่ะวันหนึ่งผ่าให้ตายเถอะ
ค่ะ
ไม่เกินยี่สิบเคส
อืมหมอบอกว่ามือก็หงิกแล้วยี่สิบเคส
โอ้โหยี่สิบเคสเคสหนึ่งอ่ะเอาสั้นๆเลย ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ชั่วโมง
อืม
ยี่สิบชั่วโมงเอาเวลาไหนไปนอน
เอาไม่มีหรือว่ามีหมอหลายคนไงมีหมอหลายคนในคลินิก
เออ อีกอย่างคือคลินิกอ่ะพูดตามตรงนะท่านผู้ชมนะในคลินิกนะผ่าไม่ได้นะ
ค่ะ เอาเหรอห้ามเหรอ
ผ่าใหญ่ไม่ได้
อ๋ออันนี้คือผ่าใหญ่แล้วใช่ไหม
เออผ่าใหญ่ไม่ได้ เขาให้ผ่าแต่ผ่าหัตถการผ่าเล็กอย่างเงี้ยได้แต่ผ่าใหญ่ไม่ได้
อืม อืม
เอออย่าเริ่มเรื่องอย่าเริ่มเรื่องสุขภาพกับหมอนะท่านผู้ชม
เอาเลยอยากรู้เชื่อว่าทุกคนอยากรู้เพราะคดีนี้เป็นคดีที่หลายคนอ่าให้ความสนใจนะคะกับหมอแอร์
ดังนั้นเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาน่าจะเอาไปใช้ในเชิงผิด เชิงที่ผิด
อืม
มันน่าจะชัดเจนอยู่แล้วนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่ได้ทับถมนะจากพฤติการนะที่ใช้บัตรประชาชนใครมาก็ไม่รู้นะบัตรประชาชนบางคนเสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันนี้ยิ่งผิดปกติถ้าโดยปกติใช่ฮะ
อ่ะมันชัดเจน แต่มัน มัน น่าเกลียดตรงอะไร เขามียศอ่ะ
อืม
พันตำรวจเอก
ค่ะ
เป็นตำรวจด้วยนะ
อืม
เขามียศนะ
อืม
เออ อยู่โรงพยาบาลตำรวจนะ
ค่ะ
อ่า นะ และไม่พอเนี่ย คุณหมอท่านนี้เนี่ยเคยเป็นโฆษก เคยเป็นโฆษกของทางตำรวจด้วยนะ
อืม
ว่าไป
อืม
เออ โด่งดังขนาดไหน ก็คือเขาก็หน้าตาดีอะท่านผู้ชมตาม ประสาคลินิกความงาม
ความงาม
อืม นะ ก็อาจจะไม่ได้จบแพทย์ความงามโดยตรง หรือแพทย์ศัลยกรรมโดยตรงนะ แต่ก็ เอ่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ก็สวยงามอ่ะ อืมแล้วก็ต้องยอมรับ
แต่เขาเป็นหมอเขาเป็นหมอจริงๆใช่ไหม
เขาเป็นหมอจริงๆเขาเป็นหมอจริงๆ
อ๋ออืมอืม
คนที่จะซื้อยาตัวอัลพาโซแลมจากอย.ได้ ต้องเป็นหมอเท่านั้น
อืม
ต้องมีใบ วิชาชีพเวชกรรมเท่านั้น
ค่ะ
ซึ่ง หลายคนบอกว่า โอ้โห มันพลาดไปได้ยังไง เห็นบอกว่าเมื่อวานนี้เขาไปตามจับกันที่ไหน ที่คอนโดคอนโด ที่แฟลต อะไรนะ แถวแถวห้วยขวาง แถวอะไรอย่างงี้ฮะ เอ่อ เนี่ย ท่านผู้ชม โห ได้ ได้มาแบบ ว่าง่ายคือล่อซื้อล่อจับอะ
อืม
ล่อซื้อล่อจับ
อืม
นะ แล้ว เขาถามว่า ทำไมเป็นหมอนี่ ทำไมถึง คือท่านอย่าว่าอย่างนี้นะ
ไม่มีสมอง
เออ อย่างนี้ถึงใช้ชื่อตัวเอง
อืม
เออ
เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าเขามีแบ็คหรือเปล่าเขาเป็นตำรวจอะไรแบบนี้หรือเปล่าเขามียศเขามีอะไรเป็นแบ็คที่ดีอะไรอย่างเงี้ยไงโปรไฟล์ดีอ่ะ
เราก็คิดได้ไง
เออแต่ไม่ได้หมายความว่า
ถูกไหมล่ะ การที่เขาใช้ชื่อตัวเอง
<coughs> อืม
โอนเงินด้วยบัญชีตัวเอง
อืม
อ่า
เขาอาจจะใส่ยศลงไปด้วยเปล่า
อาจจะ อาจจะเป็นเงินของหมออีกหลายๆท่าน รวมๆกัน แล้วก็มาซื้อในชื่อบัญชีตัวเอง ก็ได้ ได้ได้หมดนะ
อ่าแต่แต่ถ้าเป็นกรณีนั้นก็ต้องแจงออกมาให้ได้ว่าแล้วหมออีกหลายๆท่านเนี่ยมีใครบ้างแล้วเอาไปใช้ถูกหรือว่าผิดถ้าไปใช้ถูกมันก็จบไป
อ่ะก็ต้องไปแจง แต่มันก็ปริมาณเยอะเกินไปไง
เป็นนายหน้าไง
<laughs> มัน มันก็ปริมาณเยอะเกินไปจะบอกเป็นนายหน้าก็ใช่ แต่บัตรประชาชนมันก็ไม่ใช่
อืม
มันคัดค้าน มันขัด มันขัดแย้งในตัวของมันเอง
คือถ้ามันไม่มีเรื่องกินตุตุอย่างบัตรคนตายมาซื้อเนี่ยมันก็
อืม
อาจจะไม่ได้รุนแรงแค่เนี้ยไม่ไม่ได้รุนแรงขนาดนี้อาจจะแค่มีการขยายผลใช่ไหมฮะแล้วก็ไปถามว่าเอ้ยแล้วที่แตกสาขาคุณไปเนี่ยเขาเป็นหมอหรือเปล่าเขาเอาไปทำอะไรอันนั้นเนี่ยก็คือน่าจะมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นในอาชีพตัวเองอะ
อืม อืม
อืม
แล้วก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวนี่ไง ที่แอบ เอ่อ นำยาไปในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกอะนะ
อืมอืมอืมตอนก่อนหน้านี้จับทหารใช่ไหม
เอ่อที่จะแอบเออแอบจ่ายยาเออ
จับอ่า
เออ ก็เป็นหมอเหมือนกันนะ ก็เป็นหมอเหมือนกันแต่หมอท่านนั้นเนี่ยท่านผู้ชม
อืม
อืมจากที่เราทราบนะนะเขาก็ไม่ใช่ตัวต้นเหตุโดยตรง มันมีตัวใหญ่กว่านั้นอีกเออก็อ่ะ เนี่ย
แล้วนี่ตัวใหญ่หรือยัง
ถึงบอกไง นะ
นี่ตัวใหญ่หรือยัง
ยังเขายังฟันไม่ถึงนี่เขาแค่เป็นตัวเริ่ม
เฮ้ยเขาตัวเล็กดูดีๆเปิดรูปอีกทีตัวเล็ก
ตัวเปิด ตอนนี้เขาอ้วนแล้วเขาท้องแล้ว
ตัวนิดนึง อ๋อ
อืมเขาท้องแล้ว หมอหมอท่านนี้ที่เคยมีข่าวออกมาว่าอะไรนะจะคลอดลูกที่ไมอามี่เพื่อเอาสัญชาติอเมริกัน
อืม
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยน่ะท่านผู้ชมนะเคยมีข่าวมีประเด็นกันอยู่ช่วงหนึ่ง
แต่พอดีว่า
โดนดราม่า
เขา
ประณามกันซะก่อนก็เลยไม่ได้ทำมั้งไม่แน่ใจ
ไม่ไม่ถ้าไม่มีดราม่าประนามยังไงก็คลอดไม่ได้แล้วโดนัลด์ทรัมป์มาแล้วยังไม่คลอดเนี่ย ยากอะ
ไม่เขาท้องตั้งแต่ปีนู้นแล้ว
อ๋อลูกคนก่อนนี้
หลายปีแล้ว อืมหลายปีแล้ว
อืม
นะท่านผู้ชมก็ เราก็เลยหมอก็มานั่งดูเอ๊ะ ไอ้เงินแปดร้อยล้านเนี่ย ที่สำคัญคือสามปีเขาที่ผ่านมาเขาปล่อยผ่านมาได้ยังไง แล้วให้ซื้อกันมาได้ยังไง เออมันต้องมีคนภายใน ต้องมีคนภายในยังไงต้องมีคนภายในท่านผู้ชมมันคงอยู่ดีๆคงไม่ปล่อยออกมากันได้ง่ายๆ
อืม
เอ่อดังนั้นจะจับแต่หมอแอร์ไม่ได้นะอย่างนั้นนะถ้าทาง นะตอนนี้หมอแอร์นี่โดนทุกอย่างเลยโดนทุกดอก
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดเอ่อเอยมีไอ้ยาเสพตรงยาเสพติดเอยเอ่อถูกพักรัฐเอ่อถูกปลดเอย
คือ ในส่วนของอัลปราโซแลมเนี่ยถือเป็นยาเสพติดของไทยเหรอคะ
อ่า
อ่า
อันอ่าประเภทสอง
ประเภทสอง
อืมยาเสพติดมีห้าประเภท
นะแบบ ต้องบอกว่าอย่างอเมริกาก็ไม่เข้าใจว่าทุกมณฑลหรือว่าทุกรัฐหรือเปล่านะแต่ว่าของเขาเนี่ยมัน
เขาก็ต้องจ่ายโดยจิต
อ่าใช่จ่ายโดยจิตแพทย์ส่วนใหญ่จะใช้เป็นยา
จิตแพทย์
คลายเครียดอะไรเงี้ยให้นอนให้นอนหลับ
ยาคลายเครียดก็เหมือน อ่าไมเคิลแจ็คสัน ไมเคิลแจ็คสันตอนนั้นที่มีข่าวเสียชีวิตก็เนี่ยอัลพาโซแลม
อืมแต่ว่าจริงๆของถ้าตามกฎ
แต่เขากินเพื่อคลายเครียดนะเขาพูดอย่างนี้นะ
อืมถ้าตามกฎหมายของไทยแล้วก็คือคนที่แบบอาจจะมีปัญหาภาวะนอนไม่หลับเนี่ยจริงๆถ้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลทั่วไปก็สามารถจ่ายได้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
เอาทุกวันนี้ก็จ่ายกันอยู่
อืมอืมอืม
จ่ายกันอยู่เพียงแต่ว่าเวลาจ่ายเนี่ยเขาก็
แต่ห้ามห้ามซื้อขายกันเองในร้านขายยาหรืออะไรพวกนี้ไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มีร้านขายยาไม่ได้
อ่า
นะร้านขายยานี่เขาเขา ไม่ให้จำหน่ายยาเสพติดอยู่แล้ว
อืม
นะเอ่อจะจ่ายได้ก็คือในโรงพยาบาลเท่านั้นและในโรงพยาบาลน่ะในโรงพยาบาลก็ไม่ใช่ว่าหมอทุกคนจะจ่ายได้นะพูดตามตรงนะ
ก็เหมือนยาแก้ไอบางตัว อ๋อนะคะ
ตัวอัลพาโซแลมเนี่ยท่านผู้ชม นะเพราะว่าที่มันมียาหลายตัวที่คุณสามารถจ่ายได้แต่ตัวอัลพาโซแลมส่วนใหญ่เขาต้องเป็นหมอจิตแพทย์
อืม
อืมต้องเป็นผู้จ่าย นะต้องเป็นผู้จ่าย เนี่ยท่านผู้ชมก็เลยคิดว่าเฮ้อ
แปลกๆเนาะเคสนี้
เออเคสนี้คือก็จับได้ก็ดี นะจับได้ก็ดีแต่กำลังคิดว่าน่าจะโยง
แต่ประเด็นคือจะเป็นยังไงต่อ ค่ะ
หมอว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้อง
อืม
ต้องมีความเกี่ยวข้องในมิติใดมิติหนึ่งเพราะเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะ ฟอกเงินคนเดียว
ไม่อะมันต้องมีขบวนการมีคนแบบ
อืม
รับฟอกไปเธอเหมือนร้านรับซักรีดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ <laughs> เป็นไปได้นะ
เออ เขาจะเป็นไทเทาคนเดียวมันเป็นไปได้ไหม
ยากอยู่ยังไงเทาๆคนเดียว
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าเราจะโง่แค่ไหนก็ตาม เราก็จะไม่ยอมโดนคนเดียว
อืม
เราคืออีกอย่างหนึ่งคือเราต้องมีความมั่นใจถึงขนาดใช้ชื่อตัวเองมากำกับขนาดนี้แล้ว
อืม คืออีกอย่างหนึ่งเนี่ย
เราต้องมีความมั่นใจว่า เฮ้ย คนเขาน่าจะช่วยเหลือเราได้ ถ้าเกิดกรณีเกิดเหตุแบบนี้
ค่ะ และอย่างหนึ่งคือที่กล้าทำเนี่ยก็ต้องแสดงว่าต้องมีลูกค้าถ้าจะเปิดร้านขายของแล้วไม่มีลูกค้าจะเปิดไหมอ่ะอืม
ถูก
ไม่เปิดหรอก
ถูก จริงๆ เห็นข่าวมานะ บอกว่าเดิมเนี่ยเขาก็มีเริ่มมีการสั่งทีละแบบล็อตเล็กๆก่อน
ค่ะ
เอ่อ ดูท่าทางธุรกิจกิจการมันจะไปได้ด้วยดี
อ่า
ก็เริ่มสั่งล็อตใหญ่ขึ้น ล็อตใหญ่ขึ้น
อืม
ล็อตใหญ่ขึ้น
อืมตลาดกว้างไงขยายตลาด
เออ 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 แล้วก็น่าจะเป็นแบบปากต่อปาก
อ่า
อ่า
อุ้ยอันนี้มันเป็นข้อมูลต้องปากต่อปากอยู่แล้วนะผ่านช่องทางโทรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ไลน์ก็ไม่ได้เดี๋ยวข้อมูลรั่ว
นะ <laughs> เออ แบบน่าจะปากต่อปากท่านผู้ชม แน่นอนนะ มันต้องกินผ่านปากอะนะ
อืม
นะ อ่า พวกนี้มันกินแล้วเคลิ้ม กินแล้วเคลิ้มนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ เรื่องนี้หมอว่าถ้าเกิดสืบกันดีๆนะ น่าจะโยง น่าจะยาว และดีไม่ดี ไม่แน่ใจอีกนะ ว่าจะเกี่ยวข้องกับทางแพทยสภา ที่จะมีส่งผลถึงวันพรุ่งนี้ด้วยหรือเปล่า
อืม เตรียมตัวกันไว้เลยไอ้พวกหลายมาตรฐานแต่ถ้าใครบอกว่ามีจริยธรรมมีเขาเรียกอะไรนะวิชาชีพเขาเรียกอะไรนะ
อืม
จรรยาบรรณแพทย์มันก็ไม่ต้องกลัว
อ่า อ่า
คนดีอ่ะ
เห็น
เทวดาคุ้มครองแต่คนชั่วผีตามอยู่ไม่รู้ตอบไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนในเหตุการณ์
แล้วเห็นไหมว่าจรรยาบรรณมันมีไหมเนี่ย เออเออเออ
<laughs> ถึงในใจเราจะรู้แต่บางทีเราพูดไปเราพูดไม่ได้เดี๋ยวเราโดนจับ
ก็นี่ไงเขาถึงออกมาบอกว่า บางครั้งเราก็ใช้ คนไม่ดีมาตัดสินคนไม่ดี ตัวเองก็ใช่ว่าจะดี
เออ
แล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไง เขาก็เลยอย่างนี้หรือเปล่า
เนี่ยเนี่ยย้อนกลับไปสมัยพระเยซูอีกแล้ว
อ้าว อ้าว อ้าวอีกแล้ว
เออ นะ
นะ เอาให้คนอื่นเขารู้เรื่องกับเราด้วย
อ๋อไม่คือมันมีคนที่แบบเป็นคนไม่ดีแล้วคนในบ้านในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าคนนี้ไม่ดีท่านจะตัดสินยังไง
อืม
อ้าวในเมื่อพระเยซูเนี่ยตามความเชื่อบอกว่าเป็นพระเจ้าบ้างเป็นพระบุตรบ้างลงมาก็ต้องช่วยมนุษยชาติพระเยซูจะเอาหินขว้างให้ตายก็ไม่ได้เอ้าท่านก็เลยถามว่าอ่ะใครในที่นี้เนี่ยที่บริสุทธิ์ก็ขอให้เป็นคนแรกที่เริ่มเอาหินขว้างหญิงผู้นี้โอ้ยมีใครขว้างเพราะทุกคนน่ะมีบาปหมดเลย
อืม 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 อืม
เนี่ยดังนั้นเนี่ยลงมาไม่ต้องไปนั่งบนบัลลังก์มีบาปกันทั้งนั้นน่ะ ไม่ต้องไปตัดสินคนอื่น
อ่ะนะคะ ก็เนี่ยท่านผู้ชมเช้านี้มานะ กับข่าว เพราะหมอเห็นแต่ข่าวหมอแอร์นะ ซึ่งก็ถามว่ามันก็คงผิดจริงอะท่านผู้ชมเพียงแต่ว่ามันน่าจะมีการโยงเครือคงเครือข่ายนะ มากกว่านี้นะเพราะว่าถ้าเกิดมันมีเส้นเงินถึงแปดร้อยล้านกัน
อืม
เอ้ย สี่ร้อยล้านกันจริงๆอะนะท่านผู้ชมนะ คงโดนกันเป็นพวง แล้วก็เอ่อบางคนก็อาจจะ เดิมเสียงดังตอนนี้ก็อาจจะเสียงเบาลงหน่อยนะ
กลัวคนอื่นได้ยินว่าตัวเองอยู่ตรงนี้
อ่า ใช่ใช่ใช่นะคะอ่ะในขณะเดียวกันรู้สึกว่าจะมีข่าวหืมอดีตผู้สมัครสกพรรคหนึ่งขายบุหรี่ไฟฟ้าด้วยอ่ะ
ค่ะ
เออนะท่านผู้ชมก็แหมแต่เวลาต้องไปพักเบรกซะแหละนะ
อืม
เดี๋ยวคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ